รองแชมป์ก่อนครับ เพื่อพี่อ้วนขอมีกล้องไหมครับ มีก็เอาถ่ายรูปหน่อยเนาะ
ขอภาพนิ่ง
ครูอ้อมถ่ายรูปเอาเดี๋ยว นู่นนะครับตากล้องอยู่นู่นครับตากล้อง
ขอภาพนิ่งภาพนิ่ง
แต่แกเป็นยายกล้องนะครับท่าน เดี๋ยวถ่ายรูป
อันนี้รางวัลที่เท่าไหร่วันนี้
รองชนะเลิศครับ
รองชนะเลิศ
รองชนะเลิศ200,000ชนะเลิศ
ครับ
2,000 นะท่าน
อันนี้ลงน้ำตาลมิตรผล น้ำตาลมิตรผลนะฮะ เพื่อนพี่อ้วนเพื่อนพี่อ้วน
เพื่อนพี่อ้วนครับเพื่อนพี่อ้วนครับไอ้น้องต้องยิงดูพี่อ้วนยิงนี่พี่อ้วนเขาบอกงั้น นี่ครับ ครับขอบคุณทีมงานพี่อ้วนด้วยครับและแชมป์ดิวิชั่น2ได้แก่แชมป์โลกฟุตบอลครูสายบุรี พอเจครับพอเจครับเป็นผู้รับอาจารย์อึ่งเป็นผู้มอบครับผม ขอบคุณอีทโปงลางสะอื้นด้วยครับที่ไลฟ์สดบันทึกภาพ ขอสับโอ้โหอยู่นี่แล้วโอ้ไม่ต้อง นกอ้อมถ่ายนะครับอ้อม พอดีไหมครับเปา302509เดี๋ยวแป๊บนะครับเดี๋ยวขอถ่ายรูปแป๊บ ครับ302509ครับเดี๋ยวขอถ่ายรูปนี้ครับ ครับถ่ายรูปนิดนึงเพราะว่า ปีหน้าเราไม่รู้ว่าอาจารย์ออฟจะอยู่กับเราหรือเปล่าถ่ายไปเยอะๆครับท่านถ่ายไปเยอะๆก็ไม่รู้ผมไม่รู้กดไปที่กล้องดิ
อะไรโทรศัพท์หรือจะภาพอะไรขึ้น
น้องแนทครับลองครับ เอาขออีกลูกครับกันผีครับท่าน
เดี๋ยวนับ1 ถึง 3เฮนะ1 2 3
ครับ
โอเค
ครับ เฮ้ยผมว่าจะเยอะไปว่าชมรมครูเนี่ย